สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steam Forte นี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับผมพอดีผมได้ลองตรวจเช็คคลิปที่แล้วปรากฏว่าเสียงเกมมันเบาไปเนาะผมก็เลยปรับขึ้นมาหน่อยนึงนะจะค่อยๆปรับไปแล้วดูแล้วกันนะว่ามันจะออกมาโอเคไหม ตอนนี้เราก็จะมารู้สึกนะถ้าที่เห็นนะเหมือนเรากำลังจะปลดล็อกเป็นเรือ เราก็มาเล่นอีก2ด่านที่เหลือที่ผมติดไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วเซฟคอน มา แต่ด่านพวกนี้บอกเลยว่ามันง่ายมันชิลอ่ะ มันไม่เหมือนกับ <laughs> ตอนเจอบอสเลยตอนเจอบอส tutorial ก็ยากด่านหนึ่งก็ยาก โอเคถ้าเกิดมันไม่มีอะไรผมก็น่าจะข้ามนะ ตกใจ <laughs> ท้ายก็ต้องแดช กลับมาไหมกลับมา อุ้ย เลย อ่ะโดนให้ทีเดียวให้ทีเดียว
Are you sure about that?
โอ้ย ใช้ได้นี่ ตัวเราสะเทือนเปล่าวะ อ้าว <laughs> โอ้ยย้อนไปไกลปะเนี่ยไกลนะเนี่ย เอ้าไม่พ้นเหรอวะ แย่ละ อันนี้เป็นเกลียวคลื่นมรณะเลยบอกเลย โอ้ยยาก เนี่ยจังหวะนี้จะไปอยู่ไหนวะ โอ้รอดได้ไงวะ <laughs> มั่วเอา อุ้ยรอดว่ะ flawless เรียนรู้จากความผิดพลาดไงล่ะจ๊ะ จบแล้วล่ะท่อนนี้เป็นท่อนแบบผ่อนคลาย ไม่รู้ว่าทางดนตรีเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมมั่นใจ ไปแล้วนะเพื่อน เซฟคอนนี้ให้อารมณ์แบบ สบายๆนะ แล้วก็รู้สึกมีความซึ้งในตัวมันเอง เหมาะกับแบบ พวกสารคดีพวกธรรมชาติอะไรแบบนั้นมากเลย ต่อไปเพลงอะไร Cascade by Cubby เฮ้ยจังหวะแบบนี้ รับรู้ได้เลยว่าเราชี้หายแน่นอน มันต้องมีอะไรมาแกล้งเราแน่นอน โอ้โหแต่ checkpoint เยอะอยู่นะ ดูดิจะเอาไม้ไหนมา ตอนนี้มีงูเลื้อยเต็มด่านไปหมดแล้ว หลบก่อนหลบก่อน หลบไม่ได้หาจังหวะก่อน มันบีบให้เราไปตรงกลางวะเนี่ยรู้น่ากลัวไงไม่รู้ โอ้ my gosh วู้แต่เพลงเพราะว่ะ เฮ้ยเพลงนี้ผมชอบอ่ะ เอ้ยคือตกใจ โอ้โห เหมือนอยู่ในท้องฟ้ายา โดนบีบ checkpoint checkpoint เฮ้ยเดี๋ยว ลูกนี้มันใหญ่เกิน โอ้โห ว้า ไอ้สะเก็ดไฟ โอเคจำไว้ต่อจากนี้มันจะยิงแต่ลูกใหญ่ๆมา โอ้โห หลบจากแถวตรงกลางไปก่อนแล้ว เนี่ยแหละ ให้หลบไอ้เม็ดเล็กๆที่มันสาดออกมาก่อนหลบดินปืนมันก่อน โอ้เอาแล้วนี่ยังไม่ถึง ของโหด มันเอาไปแล้วหนึ่งชีวิต แต่ฉันเอา checkpoint มาละหนึ่ง เดี๋ยวโอ้โหโกงอ่ะ What อ้าวมันบิ้วมาแบบรุนแรงมากเลยนะแต่พอเพลงมาแล้วแบบ สนุกไงก็ไม่รู้ว่าชิวๆเฉยเลย เดี๋ยว เนี่ยมียิงมาสองนัด รู้ว่าจะยิงมาใช่ไหม โอ้นั่นไปหน่อย อ๋อไม่ถึง ค่อยๆไปค่อยๆไป ตรงนี้ว่างแน่นอน มาเลยโอ้โหโคตรสวยเลยใครด่านนี้ผมชอบมากเลยทำไมฉากมันสวยขนาดนี้วะ เดี๋ยว นานไงกำลังมองหาตัวเอง อ๋อ ยากอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยใจเย็นดิ มันยิงมาทุกอย่างเลยมันบีบผมเข้ามุมแล้ว ก็จริงอ่ะมันก็เป็นวิธีเอาตัวรอดอ่ะอยู่มุมอ่ะระยะทางไกลสุดไง แต่ด่านนี้ทำแบบดีไซน์ออกมาดีจริงๆนะดีไซน์ของฉากนี้ ผ่านไปแล้วครับ2ด่าน หรือว่าจะเจอบอส ได้หรือยังยังขาดเสาเรือปะเนี่ย โอ้โห อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเสียงนี้มัน ทำไมเราไปทางนั้นน่ะไปช่วยเพื่อนก่อนสินะ โอ้โห เฮ้ยเรามาขับได้แล้ว อ้าว อ๋อกระโดด โอ้โห เอ้ยมันไม่มีไอเฟรมครับผมจะจำไว้ โอ้โห ไปดิไปดิ ไปดิ เดี๋ยวกวนละ อืด เฮ้ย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  อ๋อ โอ้ย อือ โดดไปเลย ขอข้ามหน่อย เออ <laughs> ไปแล้ว อุ๊ย อะไรอ่ะ ไอ โอ้โห มันเป็นคิงไปแล้วมันมีมงกุฎ โอ้โห ต้องทำอะไรสักอย่างวะขอขึ้นไปก่อนดิ ส่งผมหน่อย นั่นแหละ เดี๋ยวเคลียร์เอง โห บาราคูด้าโหแต่สีแบบน่ากลัวโคตรเลย มา ดูดิวันนี้จะ เป็นไง บาราคูด้าน้อยสตอ เดี๋ยว นี่ไม่ใช่บาราคูด้าแล้วนี่มันเมอร์บิวด้า โอ้ยมันเร็วมากเลยพี่ มุมอ่ะน่าจะโอเค โอ้โห หลบมุม <laughs> อู้แต่มันเป็นด่านบอสนี่หว่า เวรกรรม เออเห็นแล้วล่ะแต่ว่าหลบไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วกดแดชอ่ะมันจะไม่ไปมันต้องแบบขึ้นลงซ้ายขวาเท่านั้น อะไรวะเนี่ย มา พีระมิด บาราคูด้าไม่ใช่เหรอ มันยิงอะไรมา โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาแปลว่าไอ้เฟสแรกอะอันตราย โอ้ยรำคาญปลาไหลว่ะ เออบาราคูด้าก็บาราคูด้า อันนี้ยิงมาไม่ได้น่ากลัว ปลาไหลน่ากลัว มาแล้วปลาไหล นั่นแหละกำลังคิดเลยแล้วลงไปเราก็โดนไอ้นี่อยู่ดีดีกว่า มันเกลียนเรามันไม่ได้เปลี่ยนฟัง โอ้โหหลบมุมเลย แต่เพลงใช้ได้อะเพลงเอาไปเปิดในผับในเทคได้เลย เดี๋ยวกำลังจะกดหลบเลย เริ่มใหม่เลยไหมล่ะ อ่ะที่เรารู้คือเราจำได้ว่าตรงนี้ปลอดภัย เดี๋ยว นี่ไงใช่ไหม แต่ไอ้ปลาไหลพวกนี้นี่แบบสุดจริงว่ะ ไอ้ปลาไหล โอ้ยเนี่ยมันแดชไม่ได้อีกแล้วถ้าเกิด โอ้โหสติลืมมันเปลี่ยนมุมแล้ว ต้องหลบยังไงวะไอ้พวกปลาไหลพวกนี้ต้องไปในจุดที่มันในนั่นมาแล้วหรือเปล่า โอเคมันได้ผมไปแค่เสี้ยวเดียวผมว่าผมทำได้ รอบนี้แหละ มาโยนมาเรื่อยๆเลย ปลาไหลไม่เป็นไรหรอก หลบแค่นี้เองก็ได้นี่หว่า จะไปวุ่นวายไปหลบมันตรงนั้นทำไม รู้ โยนมาเลยอยากโยนมาเท่าไหร่โยนมาอู้แต่มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะพองตัวขึ้นเรื่อยๆแม่ง ไอ้นี่อย่าไปนั่นมันอย่าไปโดนมันหลอก ไป อันนี้จะปล่อย2รอบ ฉันอยู่ตรงนี้ ปลาไหลเยอะแยะไปหมด เฮ้ย มันโอ๊ยอย่าสติ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ ตกใจ ผมจะไม่พูดว่าโดริโทนละ <laughs> ขอโทษ จบแล้วเหรอวะมันจบยังไงวะ <laughs> โอ้แต่หลบไม่ได้ดู อ่ะโอเคใช้ได้เออไม่ได้โหดมากเท่าไหร่